ตอนเช้าๆเราจะมาให้ อาหารหมูกันนะครับ เก่ายังเหลือ นี่ยังไม่เต็มเดือน สองอาทิตย์กว่าๆไม่ให้เยอะ ให้ทีละน้อยให้บ่อยๆเอา ลุย นี่จะไวกำลังกิน เดือนกว่าๆเดือนกับอีก สิบห้าสิบหกวัน หนึ่งเดือนสิบห้าสิบหกวัน กำลังกิน ทีนี้เราจะให้ เยอะๆให้เหลือ เหลือรางไปเลยนะครับ หิวเมื่อไรก็กินหิวเมื่อไรก็กินพวกนี้เป็นกำลังขุน ได้สักสองเดือน เราจะ ให้อาหารเสริมไม่ใช่อาหารเสริมครับเป็นพวก ผัก หญ้าเนเปีย ตัดให้ แล้วก็ ถ่ายพยาธิยาถ่ายพยาธิผสมหัวอาหารด้วย เราจะถ่ายทุกอายุสองเดือนเราจะเริ่มถ่าย ถ่ายทุก เดือนละครั้ง ให้ยาถ่ายพยาธิ ครับ สำหรับราคาหมูก็ ยัง ราคายังไม่ดีขึ้นนะครับแต่ก็ต้อง เลี้ยงกันต่อไป <laughs> ไม่ทำแล้ว ใช้สูตรลดต้นทุน ล็อกนู้น จะเป็นแม่พันธุ์มีทั้งหมดสาม สี่ตัวนะครับ ตัวเล็กเข้าประจำการหนึ่งตัว เราจะ การ เพาะลูกขุนเอง ถ้าเยอะถึงจะแบ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ชุด สองสัปดาห์หรือสิบสี่ สิบห้าวัน ลงขุน ฝากติดตามด้วยนะครับ